สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ Set Index กันก่อน Set Index ใน week ที่ผ่านมานะครับ เราก็เห็นภาพของการปรับตัวลงมา ปรับตัวลงมาปิดที่ระดับ 1,380 จุด ซึ่งก็เซตเองเนี่ยในภาพใหญ่ก็ยังคงอยู่ในกรอบเดิมๆ มีแนวรับที่ 1,365 จุดนะครับ กับ 1,374 แนวต้านนะครับอยู่ 1,392 กับ 1,401 จุดนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นในตัวของทาง Set Index นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ยังไม่ไปไหนเลยนะบวกกับในวันจันทร์นี้ครับวันจันทร์นี้ตลาดบ้านเราปิดทำการ 1 วันนะ อันนี้แจ้งนะครับ แจ้งก่อนเลยนะ บางคนนี่อาจจะแบบเฮ้ยตกใจตื่นแต่เช้ามาดูกราฟนี่เฮ้ยทำไมเซ็ตนิ่งๆ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ <laughs> ไม่ได้เป็นอะไร คือตลาดหยุดนะหยุดทำการ 1 วันนะครับ ในวันจันทร์นี้ ก็เปิดอีกทีวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหุ้นการบ้านที่ลูกเพจถามเข้ามาสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้มีอยู่หลายตัวพอเหมือนกันนะครับ ก็ มาเริ่มที่ตัวของ ASAP ASAP เราก็จะเห็นว่า ราคาเนี่ย มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ช่วงที่ผ่านมาขึ้นไปปิดที่3บาท80 สตางค์ก่อนที่จะเริ่มย่อๆลงมานะครับ เคยลงมาทำโลในช่วงก่อนนั้นเนี่ยประมาณสัก3บาท20ก่อนที่จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ล่าสุดก็ปิดไปที่3บาท44 สตางค์ซึ่งพอเป็นอย่างนี้เนี่ยเรามองแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่แถวๆโซนสัก3บาท18 สตางค์ไม่ควรหลุดลงมาแล้วนะครับ3บาท18 สตางค์นะครับ แล้วก็มองแนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ที่3บาท34 สตางค์และมีแนวต้านโซนถัดไปอยู่ที่3บาท60กับ3บาท82 สตางค์นะครับ โอเค ต่อไปครับเป็น Brace นะครับ เราก็จะเห็นว่าหุ้นตัวนี้ก็ไม่ได้มี cover ใน consensus นะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาติดอยู่แถวๆโซนสัก 83 สตางค์มาโดยตลอด ขึ้นมาแถวโซนนี้ทีไรเนี่ยก็มักไม่ผ่าน ซึ่งพอจังหวะลงเนี่ยถามว่ามันลงมาที่เท่าไหร่บ้างนะครับเราอาจจะเห็นแนวรับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอยู่แถวๆ3โซนนี้นะครับ53 สตางค์61 สตางค์แล้ว67 สตางค์นะครับ3โซนนี้เลย ซึ่งตอนนี้ก็ลงมา test ตรง 67 สตางค์แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปก็คือ แถวนี้เอาอยู่ไหม ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยแนวรับถัดไปอยู่แถวโซน 61 สตางค์กับ 53 สตางค์ แนวต้านก็อยู่ที่ 83 สตางค์ ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นภาพในเชิงบวกอะไรนะฮะต่อหุ้นตัวนี้เลย ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในการเทรดสักนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปครับโคโค่นะครับโคโค่นัท น้ำมะพร้าวนะไม่ใช่โคโค่ที่เป็นแบบแกงกะหรี่นะ <laughs> โคโคนัทนะครับ ก็ อันนี้เป็นน้องใหม่นะ IPO ในปีนี้นี่แหละ เราก็จะเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยที่ผ่านมามีการไถลงมานะครับ ก่อนที่จะเริ่มยืนได้นะครับแถวๆโซน 8 บาทนี่คือแนวรับสำคัญของเขาเลยนะสำหรับตัวของโคโคนัทเนี่ยนะครับ โดยมีแนวต้านนะครับ แนวต้านถัดไปอยู่แถวๆโซน8บาท40 กับ8บาท85 สตางค์ก็มองว่ามีโอกาสนะครับ ที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไปหาแนวต้านที่บอกนะครับ โดยมี target price นะครับจาก consensus เนี่ยที่ 11บาท60 สตางค์แต่ก็มี cover แค่ 2 เจ้าเท่านั้น นะ consensus ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับในตัวนี้เนาะเพราะว่ามี cover น้อยนะมี cover น้อย แล้วคนที่น่าจะออก consensus ตัวอย่างนี้ออกมาเนี่ยน่าจะเป็น underwrite ด้วยนะครับ ถัดไปเป็น ETE นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้นตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้นี่โอ้โหแฟนเพจเราถามหุ้นแบบซิ่งๆอย่างนั้นเลยนะ <laughs> ถามหุ้นซิ่งอย่างนั้นเลย หุ้นเล็กๆ MAI อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เห็นนะตัวนี้ก็คงไม่ได้มี consensus cover อะไรนะฮะสิ่งที่เราเห็นในหุ้นตัวนี้เนี่ยคือ1นะครับ ราคาเคยพุ่งขึ้นไป แต่ยืนไม่ไหวแล้วก็โดนตบลงมา เนี่ยขึ้นมาแถวตรงเนี้ยไม่ผ่านบาท40แล้วก็เริ่มตกลงมานะครับ หลุดลงมาแบบรอบนี้เลยนะเนี่ยพอหลุดลงมา ซึ่งพอหลุดลงมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นถัดมาคือแนวรับคือบาท15สตางค์ ถ้าบาท15สตางค์เอาไม่อยู่เนี่ยจะเห็นอีกทีประมาณสักบาท7สตางค์นะครับบาท7สตางค์ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาดูกันแล้วนะครับว่าบาท7สตางค์เอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่อีกทีนึงผมมองแถวๆโซนนี้นะครับจุดเปิดแก็ปเนี่ยประมาณสัก98 90 99 90เท่าไหร่เนี่ยแป๊บนึงนะชัวร์ๆก็96สตางค์ ดังนั้นเนี่ย ETE เนี่ยโดยภาพรวมแล้ว จึงมองว่าราคานะครับยังเป็นภาพของการปรับตัวลงอยู่ แนวรับ 96 สตางค์กับบาท 7 สตางค์แนวต้านบาท 26 สตางค์นะครับ ฟอร์ส ก็ ราคา จะเห็นเลยว่า ตอนนี้เนี่ย แถวๆโซนสัก 19 บาท 80 สตางค์เริ่ม ยืนได้แล้วนะ พอเริ่มยืนได้เนี่ย นะครับก็ เราก็มองว่า มัน เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนที่แบบเอ้ยมันไหลลงมาตลอดทางเลยอ่ะ คือหุ้นตัวเนี้ยมันไหลลงมาจากโซนแบบ60กว่าบาท62บาท นะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่20บาทเท่านั้นนะครับมันลงมาเยอะมากนะแต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือราคา เริ่มยืนตรงแถวโซน19บาท80สตางค์ได้ อีกอันหนึ่งคือ RSI ยกตัวขึ้นหรือคือมีสัญญาณ bullish divergence นะครับมีโอกาสที่กลับตัวครับดังนั้นแนวรับสำคัญคือ19บาท80ไม่ควรหลุดแล้วนะแนวต้านที่ให้เนี่ยนะครับอยู่แถวโซน21บาทกับ22บาท80สตางค์ HTC หาดทิพย์ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบนะในเชิงของพื้นฐาน ก็ต้องบอกเลยว่า มันก็ขาย แบบ โค้กอะเนาะนะครับอยู่ภาคใต้ใช่ไหมครับ หาดทิพย์เนี่ย พื้นฐานค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ อ้าว ปัจจุบันไม่มี cover เหรอเนี่ย ผมนึกว่ามีนะคือเมื่อก่อนตัวเนี้ยมี cover อยู่บางเจ้านะครับแต่อาจจะไม่ได้อัปเดตมั้งเลยไม่ได้ติดเข้ามาใน consensus ดังนั้น ถ้าไม่มี cover อย่างนี้ถามว่าอ่ะเราดูยังไงดี เราก็ดูทางเทคนิคไปก่อนแล้วกันนะครับก็ HTC เนี่ย จะเห็นว่าราคานะที่ผ่านมาก็ไหลนะ ไหลจาก20บาทลงมา15บาท กว่าๆซึ่งมันเป็นการปรับตัวลงมาแล้วประมาณสัก20กว่าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตัวของผลประกอบการเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้แย่นะจริงๆนะคือมันอาจจะมีการชะลอตัวลงมาบ้างแหละ แต่มันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่อยู่ใกล้เคียงกับที่ consensus คาดไว้อยู่อะนะครับดังนั้นสำหรับ HTC เนี่ยผมมองว่าราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับในเชิงของพื้นฐานในเชิงพื้นฐานไม่ได้แย่แล้วผมว่าไอ้โค้กเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบ คน คุ้นเคยอ่ะกินใช้อยู่อ่ะกินอยู่อ่ะนะครับ อาจจะไม่ได้โตมากอ่ะนะครับแต่ก็ได้เรื่อยๆเป็น dividend stock นะอันนี้ผมบอกก่อนตัวเนี้ยเป็นหุ้นสไตล์แบบ dividend stock ก็ดังนั้น ถามว่าในเชิงของเทคนิคเอาไงดีในเชิงเทคนิคตอนนี้เนี่ยมันเป็นภาพของการแกว่งในกรอบ15บาทถึง16บาท50เนาะตอนนี้15บาท80มันก็ไม่ควรทำอะไรอ่ะนะครับมันอยู่ในกรอบเลยมันอยู่ในกรอบเลยซื้อไปแถวนี้ก็ไม่ได้มีความได้เปรียบอะไร สิ่งที่มันจะน่าสนใจก็คือการที่ HTC เนี่ยกลับขึ้นไปยืนเหนือสัก16บาท50ได้ ถ้ากลับขึ้นไปยืนเหนือ16บาท50ได้เมื่อไหร่อ่ะนะครับก็ เป็นภาพที่บ่งชี้แล้วนะครับว่าอันนี้คือการกลับตัวของจริงของ HTC นะอันนี้15บาท16บาท50นะครับดูให้ดี ตอนนี้ยังไม่เดนซีไปก่อนละกันสำหรับ HTC เพราะว่าถ้าเข้าแถวนี้ไปมันก็มีความแบบไม่ได้เปรียบอะไรอ่ะนะครับอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย มาสักพักหนึ่งแล้ว MBK มาบุญครองตัวนี้ก็ไม่ได้มี consensus cover นะ ก็จะเห็นว่าตัว MBK เนี่ย ราคา นะครับราคามีการปรับตัวลงมา เรื่อยๆนะฮะช่วงที่ผ่านมาแนวรับสำคัญของเขาเนี่ยแถวโซนสัก15บาท แนวต้านก็โซนสัก16บาท40กับ17บาท ดังนั้นนะครับตอนนี้15บาท60เนี่ยก็ถามว่า มันค่อนมาทางแบบโซนล่างมากกว่านะมี RR ที่แบบดูแล้วมันมากกว่า1ต่อ1อ่ะนะครับดังนั้น ถ้าเข้าแถวนี้นะครับตัว MBK เนี่ยก็ดูมีความได้เปรียบในเชิงของ RR อันนี้คือเรื่องหนึ่ง เนี่ยเพราะว่าถ้าดู downside นะ ประมาณสัก 3% กว่า upside มัน 4% กว่า 5% และมีโอกาสที่ขึ้นไปถึงตรงนี้ได้เลยด้วยซ้ำมาเกือบ 10% ดังนั้น MBK เนี่ยน่าสนใจนะครับในเชิงของเทคนิค เพราะว่าที่ผ่านมาแถวโซน15 บาทเนี่ยไม่ค่อยจะหลุด ถัดไปครับเป็นตัวของสวัสด์ สำหรับตรงสวัสด์เองเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาก็มีการถลายนะถลายลงมา หลุดแนวรับสำคัญนะครับที่สักโซน 44 บาท ตอนนี้อยู่ที่ 43 บาท 25 สตางค์ ดังนั้นตอนนี้เราเริ่มเห็นภาพของการแบบ ไหลลงมาหาแนวรับที่เท่าไหร่ดีล่ะนะครับก็เรามองแนวรับ2แนวอยู่แถวโซนสัก 40 บาท 50 สตางค์กับ 42 บาท ส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 44 บาท 25 สตางค์นะครับสำหรับตัวสวัสด์ก็ดูแล้วยังไม่ค่อยจะเห็นสัญญาณที่เป็นบวกสักเท่าไหร่สำหรับตัวสวัสด์นะจริงๆหุ้นกลุ่มนี้นะครับก็มีประเด็นนะมีข่าวนะที่ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันนะครับตัวสำหรับตัวของพวก สวัสด์ ติดล้ออะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ SJWD SJWD เนี่ย ราคาทำ new high SI ไม่ได้ทำ new high นะครับ ในความหมายก็คือเกิดสัญญาณตัวของ bearish divergence และนะเราจะเห็นว่าตรงเนี้ย 15 บาทเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับเขาเลย ดังนั้น เรามองแนวรับแถวโซนสัก 13 บาทกับ 14 บาท แนวต้าน 15 บาทนะครับ ยังไม่เห็นสัญญาณ การ ปรับตัวขึ้นไปยังไม่ได้เห็นสัญญาณว่าเฮ้ยมันจะขึ้นเบรก 15 บาทขึ้นไปได้อะครับดังนั้น SJWD ณเวลาเนี้ยยังไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ ขอไปครับ โอเค ก่อนจากกันไปครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Stock Direction ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ